สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ วันนี้เลขวิ่งล่างสี่ตัวค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสองค่ะงวดนี้ให้เด่นเจ็ดเด่นเก้าเด่นสามเด่นศูนย์ค่ะ ต่อมาแนวทางสองตัวล่างค่ะมีแปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามค่ะ ต่อมาคนล่าฝันค่ะสองตัวล่างมีศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดแปดแปดเก้าแปดค่ะ ต่อมารู้จะเลขนาคาค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าสามค่ะงวดนี้ให้เด่นสามเด่นห้าเด่นหกค่ะ ต่อมาเลขท้ายสองตัวเขาวิ่งให้เด่นสองเด่นห้าเด่นเจ็ดเด่นสามสองตัวสองสามสองหนึ่งสองหกสองเก้าห้าสามห้าหนึ่งห้าหกห้าเก้าเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้าค่ะ ต่อมาโคตรแม่นเขาวิ่งให้เด่นสองเด่นห้าเด่นเจ็ดสองตัวสองศูนย์สองห้าสองหกสองแปดห้าศูนย์ห้าห้าห้าหกห้าแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดค่ะ ต่อมาปักหลักสิบล่างเขาวิ่งเด่นสี่เด่นห้าเด่นเจ็ดสองตัวสี่ศูนย์สี่สามสี่หกสี่แปดสี่เก้าห้าศูนย์ห้าสามห้าหกห้าแปดห้าเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าค่ะ ต่อมารวยเร็วทันใจเขาวิ่งล่างให้เด่นหนึ่งเด่นสี่เด่นห้าเด่นเจ็ดสองตัวล่างเจ็ดสามเจ็ดหกค่ะ ต่อมาปักหลักสิบล่างค่ะให้เด่นหนึ่งเด่นห้าเด่นเจ็ดค่ะ ส่วนมินิวิ่งให้เด่นห้าค่ะสองตัวสี่ห้าห้าหนึ่งห้าศูนย์สี่เก้าสี่แปดสามตัวเก้าสี่แปดศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ ต่อมาแอดดั่งเม็ดทรายค่ะสองตัวล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ส่วนมินิสองตัวล่างค่ะมีหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามค่ะ มาแอดวูดค่ะวิ่งล่างสี่ตัวสูตรที่หนึ่งให้เด่นเจ็ดเด่นเก้าเด่นหนึ่งเด่นสามสูตรที่สองให้เด่นหกเด่นเจ็ดเด่นสามเด่นสี่ค่ะ ต่อมาแอดซันนี่ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสองสามล่างค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ มาจ่าเขากรวดเขาเลขวิ่งบนให้เด่นหนึ่งเด่นสามเด่นห้าเด่นหกเด่นแปดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ